คือตอนนี้ดูเหมือนดีขึ้นแต่ว่ายังแข็งไม่สามารถสอดใส่ได้ถูกไหมคะ
ใช่ เอางี้ต้องใช้กับหมอว่างี้ถ้ากับคนที่มีประสบการณ์
อ๋อก็จะได้
ต้องใช้งี้เออเขาจะช่วยเราได้ คือเอางี้ผมก็ยังเป็นคนเที่ยวอยู่ในบางครั้งคือให้เขาช่วยแต่ถ้าเกิดกับนอนกับแฟนแท้ๆเลยเนี่ยมันยังไม่พอแข็งตัวที่จะ
เข้าได้
อืม
คือตอนนี้ดูเหมือนดีขึ้นแต่ว่ายังแข็งไม่สามารถสอดใส่ได้ถูกไหมคะเดิมนี่คือมันสมมติว่าถูกกระตุ้นนี่มันไม่ขึ้นเลย
ใช่ ไม่ ใช่ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเริ่มขึ้นถูกไหมคะมีครั้งไหนที่แบบสามารถแข็งพอสอดใส่ได้ไหม
ครับ ช่วงเช้ามันจะแข็งแต่ถ้าเวลาเราแบบช่วงมีกิจเนี่ยมันไม่ได้ว่าเราพร้อมแบบ
เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มที่เออหรืออาจจะแบบแต่เช้ามาเนี่ยจะรู้สึกเลยแบบโอ้เออจริงว่าว่ามันตื่นมารู้เลยว่ามัน
อ๋อ ขึ้นดี
ดี
อ๋อโอเค
เพียงแต่ว่าเออเราจะบอกว่าเราพอเราเวลาเราจะมีกิจเนี่ยเราอาจจะขับรถมันเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยหรือเนี่ยหรือเครียดอยู่ก็ได้เสร็จแล้วมันอาจจะแบบไม่ยังไม่พร้อมแต่ว่ามันก็ดีดีกว่าแต่ก่อน
แล้วแล้วตอนนี้สมมติว่าถ้ามีก็คือต้องต้องทำข้างนอกหรือว่าพอเข้าไปได้
เอางี้ต้องใช้กับหมอว่างี้ถ้ากับคนที่มีประสบการณ์
อ๋อก็จะได้
ต้องใช้งี้ เออเขาจะช่วยเราได้
เพราะว่าหนึ่งก็มันต้องการการกระตุ้นที่เพียงพอด้วยเพราะว่าถ้ามันกระตุ้นไม่พอเลือดมันจะเข้าไปได้ไม่เยอะถ้าบอกว่าตอนนี้ตอนเช้าอ่ะมันเริ่มดีเลยก็แสดงว่าอันที่หนึ่งตอนเช้าเนี่ยฮอร์โมนมันโอเคละอันที่สองคือเส้นเลือดอ่ะมันเริ่มดีขึ้นเพราะว่าถ้าสมมติว่าฮอร์โมนมันมันดีแต่เส้นเลือดไม่ดีอ่ะมันก็อาจจะเหมือนกับเข้าไปได้ไม่ดีอันนี้ก็คือเส้นเลือดดีขึ้นทีนี้รอบหลังเนี่ยที่ได้ยาไปกินด้วยถ้าถ้าเป็นแบบแผ่นกับแบบที่กินอันไหนดีกว่ากันแต่มันยาตัวเดียวกันนะแต่ว่ามันมันใช้คนละแบบ
ครับ ผมไม่รู้ว่าแผ่นหรือยาดีกว่าแต่ว่าผมว่ามันเป็นคู่จากคู่ที่เรานะถ้าเขา
อ๋ออาจจะเป็น
คือเอางี้ผมก็ยังเป็นคนเที่ยวอยู่ในบางครั้ง
อ่า
คือให้เขาช่วย ถามว่าก็แต่ถ้าเกิดกับนอนกับแฟนแท้ๆเลยเนี่ยมันยังไม่พอแข็งตัวที่จะ
เข้าได้
อืมและอย่าง
โอเคโอเค
คือเอาง่ายต้องคนที่แบบ
มีประสบการณ์หมอว่าอาจจะต้องอาจจะทำต่อ
กระตุ้น ครับ
ทำต่อไปอีกสักคอร์สหนึ่ง
ได้ได้
นะคะก็เหมือนค่อยๆเริ่มดีขึ้นเนาะพักผ่อนให้พอคุมพวกเบาหวานความดันให้ดีด้วยมันก็จะช่วยๆกันแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้อาจจะทำ shockwave ด้วยแล้วก็ทำ magnetic ด้วย
ครับ
นะคะถ้าเป็นเบาหวานทำคู่กันก็จะดีกว่า
ได้ครับ
โอเคได้ค่ะ